ครับ สวัสดีครับ ผมนายธเนศพงษ์พิษ ประธานชมรมศิษย์วัดเสาเดียวจังหวัดขอนแก่น ยินดีต้อนรับ คณะ คุณ Toy Kuwan มาจากสระบุรี วันนี้ ผมได้ นำทีมของคณะ คุณ Toy Kuwan ที่สระบุรีมากราบไหว้พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมพันมือที่วัดเสาเดียวจังหวัดขอนแก่น ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ
วัดนี้สร้างมานานหรือยังครับ
ตอบเลย
พี่เนตพูดเลยพี่
ปีนี้เป็นปีที่ 17 ครับ
ปี17
ครับผม สร้างเสร็จปี 51
แล้วงบประมาณก่อสร้างมันมาเท่าไหร่
1 ล้าน
1,800,000 บาท
ครับ1,800,000 บาทครับ
มีแรง
แต่ยังไม่รวม
ยังไม่รวม
รั้วขอบสระนะครับ แต่ค่ารวมรั้วขอบสระนี้
รั้ว เพิ่มอีก
ยอดใหม่คือ
4,500,000 บาท
4,500,000 บาทครับ
4,500,000 บาทยังไม่รวมสาบัวนะ
ครับผมยังไม่รวมสระบัวครับ
ถ้ารวมสาบัวแล้วก็10 ล้านอยู่นะเนี่ย
ไม่อันที่
แล้วมีแรงบันดาลใจอย่าง
เฉพาะสระบัว4
พอดี
มาสร้างวัดเสาเดียว
สระบัวนี้คือสระบัว สร้างลอยน้ำมันเลยมีงบประมาณแพงขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดสร้างบนพื้นดินปกติก็ไม่ถึงครับ ครับผม
ก็ เงินที่ได้มาได้มาจาก
เงินที่ได้มาก็ได้มาจาก ตัววัดเสาเดียวนี้ เทศบาลสนับสนุน1 ล้านบาท อีก800,000 บาทเป็นของเกี่ยวเบาชาวขอนแก่นและต่างจังหวัดช่วยกัน สร้าง แล้วก็สระบัว ที่กำลังจะสร้างณเวลานี้4,500,000 บาทนี้ เงินเกี่ยวเบา1 ล้านบาท เงินงบประมาณของเทศบาล3.5 ล้านครับ
เทศบาลให้ทำ
ก็ ภาครัฐสนับสนุนค่อนข้างเยอะ
ครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของ เทศบาลไม่ใช่ของ เอกชนครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ทำก็ต้อง ขออนุมัติจากทางเทศบาลทุกเรื่องครับ
แล้วเสียค่าใช้จ่ายไหมครับตรงนี้ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนนี่เสียไหม
น้ำไฟ
ไม่ เสียค่าใช้จ่ายประจำเดือนนี้คือมีค่าน้ำแต่ค่าไฟนี้เป็นของเทศบาล เพราะเป็นบึงแก่นนครเขาจะมีไฟ รอบบึงแก่นนครครับ แต่ทางชมรมศิษย์วัดเสาเดียวไปขอนะหม้อน้ำมาส่วนตัวเลยมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องเปลี่ยนธง แล้วก็ค่า ให้เด็ก มาดูแลทำความสะอาดทุกๆเดือนครับ
แต่ว่าค่าเช่าไม่ต้องเสีย
ค่าเช่าไม่ต้องเสียครับ เพราะเป็นพื้นที่ของเทศบาลครับ
ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐทางเทศบาล
ครับต้องขอขอบคุณทางภาครัฐและทางเทศบาล นครขอนแก่น เป็นอย่างสูงครับ
แล้วก็อย่าลืมขอบคุณเกี่ยวบ่าวด้วยครับ
ครับขอขอบคุณเกี่ยวบ่าวชาวขอนแก่นและชาวต่างจังหวัดในประเทศไทยที่ให้ความร่วมมือ มาตลอดขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ